สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับในการ รีวิวนะครับ Windows 10 ตอนนี้ทาง Microsoft ก็ได้ออก เวอร์ชันใหม่มาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน1511 build 10586.17 นะครับ เป็น เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจาก Microsoft นะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัว build ใหม่นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาดูที่ Start Menu ก่อนนะครับ ตรง Title ตรงของ ที่ Microsoft เรียกว่า Tile ตรงนี้นะครับ มันจะพิมพ์ได้ ยาวขึ้นนะครับ จากเดิมที่พิมพ์ได้ 512 ตัวอักษร ตอนนี้ก็จะมาเพิ่มเป็น 2048 ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้นะครับก็พิมพ์ได้ยาวจุใจนะครับ และที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงเมนูตรงนี้นะครับ สามารถขยายได้ยสูงสุดถึง 4 คอลัมน์นะครับ ขยายได้สูงสุด 4 คอลัมน์ นะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตรง Title Bar นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครสังเกตตรงนี้ตรง Title Bar ตรงนี้มันจะมีสีแล้วจากเมื่อก่อนนะครับ ถึงเราจะ ปรับ ตรง Color ตรงนี้นะครับ ว่าให้มันโชว์ Color ตรง Title Bar ตรงนี้นะครับ ถึงเราจะปรับแล้วนะครับ ตรง Title Bar ตรงนี้มันก็จะไม่มีสีนะครับ แต่ตรง Build ใหม่นะครับ Microsoft ก็เอา Title Bar นะครับ สีของ Title Bar กลับมาแล้วนะครับ ครับสีของ Title Bar ถ้าใครไม่ชอบสี ก็สามารถเลือกได้สีที่มันเลือกให้จากธีมนะครับ ก็สามารถปรับ เปลี่ยน off แล้วก็เลือกสีเอาเอง นะครับ สีก็จะเปลี่ยน นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือตัว Lock Screen นะครับ จะเพิ่มตรง Windows Spotlight นะครับ Windows Spotlight นี่มันก็จะ random รูปมาจากทาง Microsoft นะครับ ตรง Lock Screen นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันจะมีแค่ Picture กับ Slide Show นะครับ เราก็จะ เวลาเครื่องมันล็อกนะครับ เราก็จะได้รูปเดิมๆที่เราเลือก ครับ แต่คราวนี้ ถ้าเราเลือกเป็น Windows Spotlight นะครับ เดี๋ยวมันก็จะ random รูป มาเรื่อยๆนะครับ จากของ Microsoft นะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้ถ้าใครสังเกต ตรง Task View ตรงนี้นะครับ มันจะกลับมาแล้วนะครับ Multi Desktop นะครับ จากเมื่อก่อน ตอนที่ออกบิวมาแรกๆเลยมันมีแต่ว่าพอ Microsoft นะครับ เปิดให้ใช้ตัวจริงนะครับ มันตัด Multi Desktop ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เอา Multi Desktop กลับขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโปรแกรมที่ Microsoft เอากลับมาอีก หลังจากที่ตัดไปก็คือ Skype นะครับ Microsoft เอา Skype กลับมาแล้ว นะครับ Skype Video Microsoft ก็ เอากลับมานะครับ ตรงโปรแกรมที่ Microsoft เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ Windows Microsoft Edge นะครับ Microsoft ก็ได้ปรับใหม่นะครับ แก้บั๊กแล้วก็แก้เรื่องการ support พวก HTML5 พวก CSS อะไรพวกนี้ แล้วก็ที่อีกอย่างที่ Microsoft เพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้ตรงแท็บ Preview นะครับ ตรง Microsoft Edge ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่แท็บมันก็จะ Preview แท็บขึ้นมาให้เราดูนะครับ อันนี้ ตรง Microsoft Edge ก็ Microsoft ก็เพิ่มขึ้นมาใหม่ นะครับ ตรงแท็บ Preview นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ คราวนี้ลองมาไล่ดูตัว Setting นะครับ ที่ Microsoft ออกบิลมาใหม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ส่วนของ System นะครับที่เปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งก็คือตรง Storage ตรงนี้นะครับ มันจะมีที่เขียนว่า New App Will Save to นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกไดรฟ์ที่เก็บไฟล์ได้นะครับ แอปนี้ก็คือแอปที่โหลดมาจาก App Store ของ Microsoft นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องติดที่ไดรฟ์ C อีกแล้วนะครับ สามารถ เลือกให้ได้ว่าจะติดที่ไดรฟ์ไหนก็ได้นะครับ จะติดที่ไดรฟ์ไหนก็ได้นะครับ นี้ผมเลือกติด โปรแกรมที่โหลดมาใหม่จาก Microsoft Store นะครับ ผมเลือกติดที่ไดรฟ์ E นะครับ ก็ลองมาเช็คดู นะครับ อันนี้ผมติด Wi-Fi Microsoft Wi-Fi ไป นะครับ Wi-Fi Spot Pro นะครับ ถ้าผมคลิกตรง Move นะครับ จะเห็นว่า มันบอกว่าตอนนี้โปรแกรมอยู่ติดอยู่ที่ไดรฟ์ E นะครับ จะย้ายไปไดรฟ์ C หรือเปล่านะครับ จะย้ายไปไดรฟ์ C หรือจะย้ายไปไดรฟ์ F ก็ได้นะครับ ที่เปลี่ยนไปชัดๆเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนไป คือแท็บ Device นะครับ แท็บ Device นะครับ ก็จะเพิ่ม ตรง Printer and Scanner นะครับ ก็จะเพิ่มตรงนี้มานะครับ Manage my default printer นะครับ ถ้าเราเลือก on นะครับ มันก็จะเลือก printer ตัวล่าสุดที่เราใช้นะครับ เป็น default printer ให้ทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเซต default printer นะครับ ตรงนี้ นะครับ เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ มันก็จะเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อย นะครับ และอีกอันนึงในแท็บ device ที่เพิ่มเข้ามา นี่ก็คือ USB นะครับ มีปุ่ม USB ขึ้นมาให้เลือกก็คือมันจะแจ้งเตือนตอนที่ เสียบ USB นะครับ ตรงนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ ส่วน ตรงอื่นๆ ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตรงอื่นๆก็ ที่เห็นนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม นะครับ อ๋อมีตัวตรงนี้ Action Center นะครับ Action Center นะครับ ปรับใหม่นะครับ คือ มันจะมีโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆ หรือว่ามีการแจ้งเตือนอะไรนะครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้หมดเลย นะครับ หรือว่าค่า การตั้งค่านะครับ ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาขึ้นตรง Action Center ตรงนี้นะครับ พอดีผมเพิ่งเคลียร์ Action Center ทิ้งไปนะครับ ก็เลยไม่เห็น นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรง Tablet Mode Tablet Mode นี่ก็ปรับใหม่เมนูนะครับ ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ใช้งานง่ายขึ้น นะครับ คนที่ใช้ในโหมดแท็บเล็ต นะครับ คนที่ชอบโหมดนี้ก็ ผมว่าก็น่าจะโอนะ รู้สึกว่า มันไม่ยุ่งยากดีตอนใช้นะครับ เมนูก็เหลือแค่นี้ นะครับ อ๋อ มีอย่างหนึ่งที่มันตอนมันออกบิวมานะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นหรือเปล่า driver ของ IDT นะครับ ใครที่ใช้ Sound Card แล้วมันเป็นของ IDT นะครับ Sound Card มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไปดาวน์โหลด driver มาเองนะครับ driver IDT นะครับ ต้องไปดาวน์โหลดมา แล้วก็เอามาลงใหม่นะครับ Sound Card IDT มันถึงจะใช้ได้ ไม่ พอดีผมแก้ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตรงบิวใหม่ที่มันออกมาตอนนี้ มันแก้ไปหรือยังนะครับ คือถ้าใครใช้ ซาวของ IDT แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมทำตัวแก้ซาวของ IDT ไว้ให้ นะครับ ก็ไปดาวน์โหลด นะครับ ไปดาวน์โหลด แล้วก็ install นะครับ ลง เอามาลงได้แล้วตัว Sound IDT มันก็จะใช้ได้นะครับ ทำไว้ให้แล้ว หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัวบิวใหม่นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีแก้อะไรละ คราวนี้มาดูบั๊ก ตัวเก่า นะครับ บั๊กตัวเก่า ที่ว่าเวลาเคลียร์ detail ของไฟล์พวกเพลงพวกหนังแล้วมัน error Microsoft แก้ได้ยังเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพิ่งจะนึกออก นะครับ มันจะขึ้น error com storage อะไรสักอย่างนะครับ โอ้ยังเหมือนเดิมนะครับ ยัง error อยู่นะครับ นี่ error นี่ติดมาตั้งแต่บิวแรกๆ ตอนนี้ก็ยัง error อยู่นะครับ ยังเคลียร์ property ของพวกไฟล์เพลงไฟล์หนังไม่ได้เหมือนเดิมขึ้น error com storage นะครับ ยังไม่หายนะครับวันนี้ ก็ คงต้องรอกันต่อไปนะครับ ให้ Microsoft ออกแพทมาแก้นะครับ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับบิวนี้ก็คือออกมาใหม่ นะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ หลายฟังก์ชันอย่าง Large Printer อะไรอย่างนี้ หรือว่าพวก Lock Screen อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ได้ภาพใหม่ๆ ไม่ต้องไปหาภาพใช้เองให้มันยุ่งยากนะครับ บิวนี้ก็คง ไม่มีอะไรนะครับ ก็จบ รีวิว Windows 10 Build ใหม่นะครับ เท่านี้นะครับครับ